คือบอกเลยว่าลูกค้าใช้รถดีมาก ระมัดระวังสุดๆ เห็นปะปี 2022 แท้ๆดูได้เลย 2022 แท้ๆ ช่วงล่างคัสซีซีลพวกนี้เห็นไหมคะ สวยเดิม ไม่มีการตัดต่อกอไม้น้ำท่วมแน่นอน บ่งบอกว่าตัวรถอะมันเดิม ก็คือการมีสติกเกอร์บาร์โค้ดพวกนี้ สวัสดีค่ะ น้องนัท CEO YESCAR ค่ะ วันนี้นะคะ ขอพาชมกับรถ PPV ค่ะ ที่ทั้งสวยสปอร์ตได้ไปใช้ต่อคุ้มมาก ๆ ค่ะ กับคันนี้เลย TOYOTA FORTUNER LEGENDER ค่ะ เครื่องยนต์ 2,400 ขับเคลื่อน 4 ล้อค่ะ เรียกได้ว่าตัวท็อปสุดของเครื่องยนต์ 2.4 นะคะ คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงค่ะ เจ้าของเก่าเข้าเช็คศูนย์ทุกระยะ เก็บใบเสร็จไว้ทุกใบ ประวัติการเข้าศูนย์ดีมาก ๆ และตัวรถสีเดิมทั้งคันค่ะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันว่าได้คันนี้ไปใช้ต่อจะคุ้มแค่ไหนไปกันเลยค่ะ คันนี้นะคะคือ TOYOTA FORTUNER LEGENDER ค่ะ 2.4 ขับเคลื่อน 4 ล้อปี 2022 ค่ะ จดทะเบียนพฤศจิกายน 2022 ค่ะ ได้รับวารันตีศูนย์ TOYOTA นะคะ 5 ปี 150,000 กิโลเมตรค่ะ ประกันชั้น 1 ซ่อมศูนย์นะคะ หมดปลายปีนี้ค่ะ ระบบรักษาความปลอดภัยที่ให้มานะคะ ได้มาเยอะมากมายไม่ว่าจะเป็น TOYOTA Safety Sense กล้อง 360 องศาหรือเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์พร้อมๆกันค่ะ ว่าตัวรถคันนี้สีเดิมทั้งคันแบบที่นัทพูดจริงไหมมาเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ตัวฝากระโปรงดูริ้วรอยกันก่อนเลย ริ้วรอยไม่มีเห็นไหมไม่มีริ้วรอยเม็ดหินสะกิดก็ไม่มีนะคะ สวยๆเดิมๆเลยเช็คค่าสีไปพร้อมๆกัน 112 ค่ะ เดิมแน่นอนอย่างที่บอกว่าถ้าค่าสีที่เครื่องไม่เกิน 150 ชิ้นนั้นสีเดิมค่ะ อย่าง TOYOTA นะคะ จะบวก 100 บวกลบอยู่ประมาณนี้ ถัดลงมากระจังหน้าสีดำ piano black ตัดด้วยโลโก้ TOYOTA มีฝาครอบเพราะว่ามีระบบ TOYOTA Safety Sense นะคะ เห็นไหมสภาพอยู่ในสภาพที่ดีมาก ๆ ไฟหน้าเป็น LED Projector Daytime Running Light ถ้าเป็น Legender จะเป็นสีเส้นแบบนี้เห็นไหมลักษณะเขาสภาพโคมไฟสวยเดิม เห็นไหมไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยร้าวนะคะ เดิมๆเลยอีกข้างหนึ่งมาดูอีกข้างหนึ่งดูอีกข้างหนึ่งกันเห็นไหมสภาพนะคะสวยเดิม LED Projector ตัดขอบ Daytime สีเส้นแบบนี้ก็คือตาไฟของ Legender นะคะ ถัดมาที่ด้านล่าง กันชนหน้าสภาพกันชนหน้านะคะอยู่ในสภาพที่ดูไปพร้อมๆกันว่ามีริ้วรอยตรงไหนไหมเซ็นเซอร์มีมา ไฟตัดหมอกเป็น LED นะคะสว่างแน่นอนดูมาพร้อมๆกันนะคะดูริ้วรอยไปพร้อมๆกันมีรอยเม็ดหินบ้างแต่แทบมองไม่เห็นเห็นไหมสะกิดสะกิดบ้างนะคะแต่การันตีขอยืนยันว่าตัวรถสีเดิมนี่มีรอยเม็ดหิน สะกิดนิดหน่อย เซ็นเซอร์นะคะ ตัวไฟตัดหมอกเห็นไหมอยู่ในสภาพที่ดีนะคะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าอย่างที่บอกว่าได้ไปใช้ต่อคุ้มจริงๆนะคะสำหรับ Legender อายุรถแค่ปีกว่าๆเองนะคะคันนี้มาต่อกันที่ด้านขวาของตัวรถนะคะมาเลย แก้มด้านหน้า แก้มด้านหน้านะคะดูริ้วรอยไม่มี เช็คค่าสีกัน107ค่ะสวยเดิมแน่นอนถัดลงมาที่ด้านล่างตัวล้อ Legender จะเป็นสี two-tone แบบนี้ สีเงินนะคะตัดด้วยตรงกลางจะเป็นออกสีเทาๆ Legender 2.4 ขับ 4 ตัวล้อจะ แม็กขอบ 20 นะคะแบบนี้เลย สภาพดีมากๆนะคะไม่มีรอยเม็ดหินสะกิดเลยที่ตัวแม็กนะคะถัดมา ตัวกระจกมองข้างจะเป็นสีดำนะคะแล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้ที่กระจกมองข้างอย่างที่บอกว่ามีระบบเซ็นเซอร์นะคะก็คือจะเป็นกะระยะเวลาเราเปลี่ยนเลนมันจะมีการแจ้งเตือนอยู่ที่กระจก ประตูสวยเดิม เม็ดหินดูดิไม่มีสะกิดเห็นปะ สวยมากทั้งบานนะคะไม่มีสีถลอกไม่มีหลุดไปเลยตัวมือเปิดที่เป็นโครเมียมนะคะ ก็ไม่มีริ้วรอยเห็นปะสวยมากๆเลยเช็คค่าสีกันนะคะ105ค่ะสวยเดิมแน่นอนค่ะถัดมาประตูบานหลัง ดูไปพร้อมๆกันนะคะคุณผู้ชมเห็นปะ ริ้วรอยไม่มีเห็นปะสวยๆเดิมๆนะคะเห็นปะ เช็คค่าสีค่ะ 94.2 ค่ะเดิมแน่นอนดูสภาพบันได รอยขีดข่วนไม่มี บางคันอาจจะมีแต่คันนี้ไม่มีนะคะบันไดสวยเดิมสีดำนะคะเป็นพลาสติกนะเดิมๆเลย ถัดมาสะโพกหลังด้านขวา เช็คกันดูเห็นไหมริ้วรอยไม่มีนะคะดูไปพร้อมๆกัน เช็คค่าสี เห็นป่ะสวยๆเลย105ดูสภาพล้อ สภาพล้อแม็กขอบ20นะคะเห็นป่ะ ไม่มีคูดเลยนะเดิมๆเลยนะสวยเดิมมากนะดูดิ เห็นป่ะ มาต่อกันที่ด้านหลังนะคะตัวนี้เนื่องจากว่าเป็น 2.4 ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ ก็จะมีโลโก้ Legender แล้วก็โลโก้ Sigma 4 ขับเคลื่อน 4 ล้อ โดยปกติแล้วตัวสครับเพจข้างหลังจะต้องเป็นสีดำแล้วก็ตัวหนังสือสีดำ คันนี้ลูกค้าแต่งมาหลายพันนะ แต่งเป็นคล้ายๆตัว TRD ถ้าแบบนี้จะเป็น TRD คือสีดำแล้วตัวหนังสือสีเงิน อันนี้ลูกค้าแต่งมาลูกค้าบอกหลายพันนะคะพี่เห็นปะก็ดูสวยดีแต่ปกติ Legender มันจะเป็นดำๆมันอาจจะมองไม่เห็นคำว่า Fortuner เท่าไหร่ อันนี้ลูกค้าแต่งมาให้เรียบร้อย สปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่3ไฟเบรกดวงที่3นะคะ ครีบฉลามด้านบน อยู่ในสภาพที่ดีมากๆนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลัง กล้อง3กล้องถอย กล้อง 360 แล้วดูสภาพตาไฟ เห็นปะเป็น LED วิ่งนะ เนี่ยจะเป็นไฟวิ่ง เห็นปะสวย อยู่ในสภาพที่ดีมาก โคมไม่มีรอยแตกร้าวนะคะ เดี๋ยวเราเช็คค่าสีฝากระโปรงให้ ฝาท้ายให้ ฝากระโปรงท้าย 97.4 ค่ะ 108 ค่ะ สวยๆ เดิมๆ สีเดิมแน่นอนนะคะ ถัดมาเลย ซีกซ้ายของตัวรถ ซีกซ้ายของตัวรถนะคะ เริ่มกันที่สะโพกหลังด้านซ้าย ริ้วรอยไม่มี สวยเดิม เช็คค่าสีกันนะคะ 109 ค่ะ เดิมๆเลย ดูล้อ แม็กขอบ 20 ไม่มีรอยขูด ไม่มีรอยเม็ดหินสะกิด สวยเดิมมากๆ บอกเลยว่าสวยจริงๆนะคะคันนี้ พอรถมันปีกว่าๆ สภาพดีมากๆเลย ประตูหลังด้านซ้าย สวยๆเลย สวยๆเลย โครเมียม ไม่มีริ้วรอย รอยเล็บไม่มีนะคะ สวยเดิมมาก เช็คค่าสี 108 ค่ะ เดิมเลย มาที่ประตูบานหน้า สีขาวนัทเห็นริ้วรอยนิดนึงตรงนี้ จะบอกว่าจริงๆแล้วนะ ลูกค้าบอกว่าไม่ได้เกิดจากตัวเอง ตอนเห็นรอยก็โกรธเหมือนกัน แต่ก็ไม่รู้ว่าโดนอะไร แต่ว่ามองแทบไม่เห็น เห็นไหมในกล้องนี่ขนาดซูมใกล้ๆ มองแทบไม่เห็นนะคะ คือมีรอยอยู่ตรงนี้แต่มองแทบไม่เห็นนะคะ เห็นไหมเนี่ย คือเราเห็นด้วยตาเราจะเห็น โอเค เช็คค่าสี มีรอยแล้วสีเดิมไหม เดิมค่ะ 106 เดิมแน่นอน สภาพบันไดข้าง ไม่มีรอยขูด เห็นป้าเป็นพลาสติกเดิมๆเลย เดิมทั้งชิ้น เห็นไหม กระจกมองข้าง สีดำ ไฟเลี้ยว กล้อง 360 องศาซ่อนอยู่ตรงนี้ สภาพดี ด้านหน้า แก้มหน้าด้านซ้าย เช็คค่าสีกันนะคะ เพราะว่าริ้วรอยไม่มีเดิมๆเลย 101 ค่ะ และดูล้อ เห็นไหมสภาพล้อ คือบอกเลยว่าลูกค้าใช้รถดีมาก ระมัดระวังสุดๆ จากที่พูดคุยเพราะเราอ่ะซื้อรถบ้าน เราก็จะเจอลูกค้าเองทุกคันทุกเคส จากที่พูดคุยถามว่าทำไมขาย ลูกค้าบอกว่าอยากเปลี่ยนแนว ออกแคมรี่ค่ะเปลี่ยนแนวจริงๆ ขาย Fortuner ออกแคมรี่เดี๋ยวเช็คค่าสีหลังคาให้นะคะ หลังคาด้านบน 123 เดี๋ยวอีกทีหนึ่ง119 นะคะ สวยเดิมนะคะ ไม่ผ่านการทำสีแน่นอนนะคะ หลังคาเดิมๆเลย ภาษีก็หมดยาวๆเลยนะ ปลายปีเหมือนกันนะคะ ปี 2567 โอเค ภายนอกสีสวยเดิมอย่างที่นัดบอก เดี๋ยวเราพาไปดูโครงสร้างกัน โดยปกติแล้วถ้าเช็คค่าสีแล้วเดิมขนาดนี้ บางทีก็ไม่ค่อยดูโครงสร้างแล้ว แต่เราจะพาดู เพราะบางทีเขาอาจจะ ถอดจากคันอื่นมา แล้วก็มาหมุนเปลี่ยนคันเราที่เป็นสีเดิมก็อาจจะเป็นได้ เดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างกันค่ะ มาเริ่มกันที่ด้านหน้านะคะ ก็คือเดี๋ยวนะจะเปิดโชว์ห้องเครื่อง คันนี้ลูกค้าติดโช้คแล้ว ติดโช้คออกจากศูนย์ TOYOTA นะคะ นี่ ติดโช้คออกจากศูนย์ TOYOTA นะคะ ตัวเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 2,400 150 แรงม้า แรงบิด 430 นิวตัน TOYOTA จะมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดอยู่แล้ว ดูสภาพเครื่องยนต์ โดยรวมไม่มีรอยเยิ้ม ไม่มีรอยเยิ้มของน้ำมัน ไม่มีรอยรั่วซึม เรียกได้ว่าสภาพดีมากๆนะคะสำหรับตัวรถปลายปี 2022 เพจจะไปอยู่ที่ประตูหน้าด้านซ้ายนะคะ เดี๋ยวนะจะพาดูอีกที ปกติ TOYOTA เพจจะอยู่ตรงนี้ แต่ว่าตั้งแต่ปลายปี 2022 มาตัวเพจจะไปอยู่ที่ประตูหน้าด้านซ้ายนะคะ เริ่มกันเลยโครงสร้าง ฝากระโปรงหัวน็อต เห็นไหม เดิมๆเม็ดอาร์คชัดๆนะคะ เห็นปะ ไล่มาสติกเกอร์ใสFortuner สติกเกอร์ใส ถัดมาตัวคานรูกลมๆพวกนี้เห็นไหม สีคานมันจะคนละสีกับตัวรถ คือมันจะขาวแต่มันจะไม่เงาเห็นปะ เห็นไหมตัวคานนะคะ สวยเดิมเห็นไหมพวกนี้นะคะ ต้องมีความเดิมรูกลมๆพวกนี้นะคะ เห็นไหม เห็นปะ ดูเดเม็ดอาร์คเห็นไหมรอยสติกเกอร์ใสฝั่งนู้นก็ต้องมีสติกเกอร์ใสฝั่งนี้เห็นปะ ดูหัวน็อตเห็นไหมสวยเดิมจริงๆนะคุณผู้ชม ดูไปดูมาคือคันนี้ก็ใช้คำว่าสวยได้เปลืองอีกแล้วนะคะ ดู TOYOTA โลโก้ TOYOTA ที่ฝากระโปรงนะคะ เรียกได้ว่า เดิมนะคะ TOYOTA ฝาแท้เดิมเห็นไหมสติกเกอร์ใส เห็นไหมสติกเกอร์ใสนะคะ รูกลมๆคมๆ จิกแล้วเป็นไงเห็นไหมจิกแล้วเป็นรอยเล็บเห็นไหมคะเห็นไหมเห็นไหม ดูดิสติกเกอร์ใสนะคะ อันนี้สติกเกอร์หลุดนะคะ เรียกได้ว่าเห็นปะ เดิมแน่นอนนะคะมาไปมาต่อกันที่ประตู เปิดประตูมานะคะ โครงสร้างประตู โครงสร้างประตู ตัวเพจที่บอกว่าไม่ใช่เพจตัวสติกเกอร์ที่ บอกการเติมลมยางเห็นป่ะทุกอย่างนะคะ เห็นไหมแต่นี้ลูกค้าเติม B-Quik ก็จะมีค่าบอกนะคะ โครงสร้างมาพาดู เม็ดอาร์ค ใหม่จริงๆดูดิ ดึงยากมากเห็นไหม เม็ดอาร์คนะคะ เดินเรียบเนียนสวย เม็ดพอๆกันตามยาวตลอดแนวนะคะ หัวน็อตด้านหน้า หัวน็อตประตูถ้าพอเห็นนะ หัวน็อตแก้ม หัวน็อตประตูเห็นป้าไม่มีรอยถอดรอยไขนะคะ คุณผู้ชม ประตูบานหลังดูหัวน็อต เห็นปะหัวน็อตประตูหลัง เห็นไหมเดิมๆเลยอะคุณผู้ชม สวยจริงอะคันนี้ แลกได้ไหม TRD อะแลกคันนี้ได้ไหม <laughs> สวยจริงนะคะ ดูดิ แต่ TRD นะขายใครก็คงจะลูกค้าไม่กล้าซื้อดูดิ ดูสวย เห็นไหม TRD ที่นัทใช้นะคะ ทรหด เห็นไหมสวยสวยจริงๆเลยดูดิ เห็นปะ เดิมมากอะโอ้โหอย่างสวยอะคันนี้นะคะ ระบบ ฝาท้ายก็เป็นแบบออโต้กดเปิดก็ได้ กดที่รีโมทก็ได้ หรือว่าเตะเปิดก็ได้นะคะ ก็คือระบบคลิกนะคะ อันนี้เราจะเปิดให้ชมแบบนี้ก่อนเปิดขึ้นมา ดูหัวน็อต เดิมๆเลย ดูดิ ความสวยของเขาอะดูดิ เห็นไหม ดู เห็นไหมเม็ดอาร์คดูดิ สวยมาก อันนี้ก็จะข้างหลังก็จะมีสติกเกอร์ใสเหมือนกัน สติกเกอร์ใส สติกเกอร์ใส ฝั่งนี้ก็จะมีเช่นกัน สติกเกอร์ใส ด้านบนสติกเกอร์ใส เห็นปะ เดิมๆเลย แล้วดูห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ สำหรับผู้โดยสารแถวที่3 ถ้าเราพับเบาะ ห้องเก็บสัมภาระนะคะ เก็บได้ค่อนข้างเยอะนี่ แล้วดูไฟห้องเก็บสัมภาระนะคะ ก็มีให้ แล้วตัวอุปกรณ์ พร้อมใช้งานเห็นไหมอยู่ในสภาพที่ดีมากๆนะคะ บอกเลย คือสำหรับใครที่เป็นสายรถ PPV นะ ยังไง TOYOTA ก็ยังเป็นที่หนึ่งในดวงใจของใครหลายๆคนนะคะสำหรับใครที่ ออกแนวลุยๆหน่อยอยากได้รถขับ4คันนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ รถแบบสภาพดีมากๆจริงๆนะคะมาที่ด้านซ้าย ซีกซ้ายของตัวรถ แน่นๆอีกแล้ว ดูเม็ดอาร์คเห็นปะ ดูไปข้างล่างบ้างเห็นไหมความเดิมนะคะ เดี๋ยวหัวน็อตจะให้ดูด้านหน้า เห็นไหมความเดิมของเขานะคะ ไล่กันไปยาวๆเลยดูดิ เห็นปะความเดิมของเขา อันนี้แผ่นเพจที่บอกนี่ปลายปี 2022 ตัวแผ่นเพจจะอยู่ที่ ตรงนี้นะคะเห็นปะปี 2022 แท้ๆดูได้เลย 2022 แท้ๆดูถอดเม็ดอาร์คให้ดูถอดขอบยางให้ดูเม็ดอาร์คอย่างแน่นดูดิ เห็นไหมความเดิมอะ อย่างที่นัดบอกคุณผู้ชมตลอดเลยรถสวยดูไม่ยากอันนี้จริงๆแต่รถคันไหนที่มันมีแบบเอ๊ะอันนั้นอะดูยากเพราะเอ๊ะของเราเนี่ยเอ๊ะมันเดิมเอ๊ะมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะดูยากนิดนึงนะคะอันนี้ภายนอกไปแล้วโครงสร้างไปแล้วเดี๋ยวเราพาไปชมภายในกันว่าความคุ้มค่าในการซื้อรถคันนี้ มันจะมีความคุ้มแค่ไหนในเรื่องสภาพภายในแล้วก็ออปชันที่เขาให้มาค่ะไปกันเลย ก่อนที่จะพาเข้าไปชมภายในนะคะเราจะขออนุญาตพาดู เขาเรียกว่าอะไรอะระบบภายในนะคะของรถยนต์คันนี้โดยการอ่านผ่านกล่อง ECU ค่ะเราก็เสียบปลั๊กนะคะของเครื่อง OBD เข้ากับตัวรถไว้เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็จะทำการวินิจฉัย ผ่านเครื่อง OBD เครื่องนี้ เราก็กด Health Report นะคะเพื่อเขาเรียกว่าเป็นรายงานสุขภาพของรถคันนี้ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นนะคะ มีเขียวมีแดงถ้าแดงก็คือไม่ใช่ว่า มันเสียหรือว่ามันจะต้องแบบ ไม่ดีแต่ว่ามันคือการให้เราได้ตรวจสอบนะคะอุปกรณ์ชิ้นนั้นๆเดี๋ยวรอให้มัน 100% นะคะ รอนิดนึงแป๊บเดียวค่ะไม่นาน เรียบร้อยนะคะเห็นไหมพอเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะดูเห็นไหม เรียกได้ว่าคันนี้นะคะแทบจะ 100% แต่ไม่ต้องห่วง เพราะว่าก่อนออกนะคะนัดก็จะทำการเข้าศูนย์นะคะเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ลูกค้าก่อนส่งมอบอยู่แล้ว1รอบก็คือเข้าศูนย์ TOYOTA โดยตรงนะคะดังนั้นตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะกุญแจก็ได้ครบ2ดอกแบบนี้อีกดอกยังไม่เคยผ่านการใช้งานพลาสติกห่อพลาสติกอีกทีนะคะแล้วก็จะมี label นะคะเรียกได้ว่าลูกค้าเก็บไว้ครบมากใช้งานดีจริงๆนะ เปิดนะคะก็จะเป็นระบบ Smart Keyless กดปุ่ม อันนี้ล็อกนะคะแล้วก็อีกทีหนึ่ง กดปุ่มปลดล็อกรถได้เลยนะคะเปิดมา แผงประตูเริ่มกันเลย ดูแผงประตูอยู่ในสภาพดีมากดูหนังสีดำ ตัดสีแดงนะคะเดินด้ายสีแดงถ้าเป็นตัวนี้จะมีเขาเรียกว่าไฟเห็นไหมเวลาขับกลางคืนสวยมากแล้วดู ที่เป็นชิ้นส่วนพลาสติกพวกนี้นะคะ ไม่มีรอยแตกรอยหักเลยนะคะอยู่ในสภาพไม่ลอกด้วยเห็นปะใช้งานดีจริงๆ ขึ้นมา โอเคเดี๋ยวเราจะสตาร์ทรถนะคะก็จะเป็นระบบ เหยียบเบรกกดปุ่ม Engine Start Stop โอเค ดูเลขไมล์ไปพร้อมๆกันค่ะ เห็นไหม Legender เลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ 50,000 กับ 22 กิโลเมตร ไมล์แท้นะคะ เพราะลูกค้าเข้าศูนย์ทุกระยะ ระบบ มากันเลย ดูพวงมาลัยเห็นไหมด้านซ้ายควบคุมเครื่องเสียง ด้านขวาก็จะเป็นควบคุมหน้าปัดตัวนี้นะคะ ตัวนี้มี Adaptive Cruise Control พวงมาลัย Paddle Shift เห็นไหมดูสภาพพวงมาลัย ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ สีดำเดินด้ายสีแดง ตัวเบาะก็จะได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าจะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ เห็นไหม เป็นเบาะปรับไฟฟ้าแล้วนะคะ ทางด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายนะคะ ฝั่งนี้นะคะดูสภาพเบาะ สีดำตัดแดงเดินด้ายสีแดงนะคะ ตรงกลาง มีรูๆนะคะเขาเรียกได้ว่าระบายความร้อนนะคะ คือเบาะ TOYOTA บอกเลยนั่งดีมาก ปีกเบาะเห็นไหมสังเกตปีกเบาะ 50,000 โล แต่ดูปีกเบาะ ไม่มีรอยแตกเลยนะ เรียกได้ว่าคือลูกค้าแทบจะใช้งานคนเดียวอันนี้หนูบอกเลย จะมีขนาดเบาะคนนั่งก็ยังไม่มีเดี๋ยวจะ reference ให้ดูเบาะคนนั่งนะคะอ่ะดูไอ้เบาะคนขับเดี๋ยวจะ reference ให้ดูดูสภาพด้านหน้า คอนโซลหน้าที่เป็นชิ้นส่วนพลาสติก ไม่มีรอยครูด ไม่มีรอยกุญแจนะคะ อยู่ในสภาพที่ดีมากๆ เดี๋ยวขอเบาลมแอร์นะคะ เห็นไหมดู หน้าจอสัมผัส touch screen นะคะแอร์ออโต้เห็นปะทุกอย่างอันนี้จะเป็น wireless charge วางโทรศัพท์ชาร์จได้เลย ระบบขับเคลื่อน4ล้อ คันนี้มีระบบขับเคลื่อน4ล้อ เห็นไหม ถัดมาดูคอนโซล ดูสภาพคอนโซลเห็นปะดูเกียร์ เห็นไหมคอนโซลกลาง Eco Mode Power Mode นะคะ ทุกอย่างดูตัวนี้นะคะ ช่องเก็บสัมภาระที่วางแขนเป็นหนังเดินด้ายสีแดงตัวหนังสีดำรอยขาดไม่มีเปิดมาดูภายในเห็นไหม และด้านหน้ายังไม่หมดตัวนี้จะได้กระจกออโต้กระจกตัดแสงออโต้ด้านหลังด้วยนะคะ ไฟเวลาแบบข้างหลังรถมาไฟแบบทิ่มๆคันนี้ตัดแสงกล้องหน้าได้ไป ได้กล้องหน้านะคะ สภาพดีมากๆจริงๆด้านหน้าอีกนิดนึง เปิดมาเห็นไหมช่องเก็บสัมภาระมีมาให้ พร้อมใช้งาน ตัว Legender ถ้าเป็น 2.4 ขับ 4 ด้านบน ตัวเขาเรียกว่าไฟอ่านแผนที่จะเป็น LED จะเป็น LED เห็นปะสวยงามนะคะ ที่เก็บแว่นตาเห็นไหม อยู่ในสภาพที่ดีมากๆนะคะ ไม่มีแตกไม่มีหัก ตัวนี้ มีไฟให้เห็นไหม เห็นปะคือแบบเขาเรียกได้ว่าพร้อมใช้งานค่ะ ผู้โดยสารแถวที่ 2 ดูสภาพเบาะกัน เห็นไหมบอกแล้วว่าลูกค้าบอกจริง ๆ ว่าแทบจะ ขับคนเดียวน้อยมากที่จะมีคนนั่งซ้ายลูกค้าบอกแบบนี้ดูดิดูสภาพ เห็นไหมดีมากสีดำตัดสีแดง สวยภายในสวยจริงๆเนี่ยถ้าแบบ อันนี้มันอาจจะเห็นนิดนึงเริ่มแล้วเริ่มมีแสงไฟแล้ว เห็นปะ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมแต่ถ้าแบบคุณผู้ชมขับกลางคืนคือภายในมันสวยมากมันให้บรรยากาศมันให้อารมณ์มากๆด้านบน เพดานตัวนี้กุเห็นไหมไม่มีแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่มีขุยไม่มีอะไรสภาพดีตัวแอร์ออโต้แยกหน้าแยกหลัง ไฟเห็นไหมมีมาให้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะแล้วก็ มีความสะดวกสบายเพิ่มให้อีกก็คือตัวตรงนี้ ช่องนี้จะเป็น USB แบบ Type C ด้านล่างจะเป็นปลั๊กไฟบ้าน AC 220 100 วัตต์เป็นปลั๊กไฟบ้าน ด้านหน้ามีกระเป๋าจิงโจ้ไว้ให้เก็บของ ที่ห้อยเห็นปะ เรียกได้ว่าครบ ขนาดแถวที่2ยังไม่ค่อยมีคนนั่งแถวที่3ไม่ต้องพูดถึงสภาพดูดิใหม่มากสีดำตัดสีแดงสวยๆเรามานั่งแถวที่3ก็ใช่ว่าเราจะเป็นลูกนอกคอกก็ไม่ใช่มันนั่งสบายนะดูดิ พื้นที่เห็นไหมแล้วความสะดวกสบายเขาก็มีให้แอร์ส่วนตัวแอร์ส่วนตัวที่วางแก้วน้ำอยู่ด้านนี้ที่วางแก้วน้ำแล้วก็จะมีหัวที่สามารถเสียบต่อชาร์จโทรศัพท์ได้นะคะก็คือเสียบหัวแล้วก็ต่อสาย USB ได้กล้องท้ายถ้านั่งตรงนี้จะเห็นกล้องหลังด้วยเขามีกล้องทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ติดจากศูนย์ TOYOTA เรียกได้ว่าไม่ขี้เหร่ได้ไปสภาพดีมากคือบอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปใช้ต่อคุ้มมากๆจริงๆนะคะมาเรามาดูช่วงล่างของคันนี้กันค่ะ Legender คันนี้นะคะขับเคลื่อน4ล้อได้ดิสเบรกทั้ง4ล้อเครื่องยนต์ 2.4 เนาะได้ดิสเบรก4ล้อนะคะ ดูขนาดผ้าเบรก ขนาดผ้าเบรกเห็นไหมคะ ยังหนาก่อนออกนะเช็คศูนย์ TOYOTA ให้อยู่แล้วจานเบรกไม่มีคดไม่มีงอตัวโช้คตัวสปริงนะคะไม่มีรอยรั่วซึมของน้ำมันนะคะยางลูกหมาก ยางลูกหมากเห็นไหมพวกนี้พร้อมใช้งานเห็นปะเห็นไหมแล้วก็อันนี้จะเป็นแหลกพวงมาลัยเห็นไหมสภาพเห็นปะพร้อมใช้งานรอยรั่วซึมน้ำมันไม่มีนะคะ ตัวนี้บาร์โค้ดอีกอย่างหนึ่งบาร์โค้ดพวกนี้เห็นปะสติกเกอร์เห็นไหมยังอยู่ครบนะคะคุณผู้ชมเห็นไหม ด้านล่างคันนี้นะคะเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อก็จะมีระบบเพลาขับนะเพลาขับชุดหน้าเพราะเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อเพลาขับชุดหลังและคันนี้นะคะใต้ท้องรถของเขาเนี่ย ตอนออกป้ายแดงนะคะลูกค้าพ่นกันสนิมเห็นไหมมันสังเกตดูมันจะออกดำๆแต่เป็นการพ่นกันสนิมออกจากศูนย์นะคะช่วงล่างคัสซีซีลพวกนี้เห็นไหมคะสวยเดิมไม่มีการตัดต่อกอไม้น้ำท่วมแน่นอนตัวนี้จะเป็น อ่างน้ำมันเกียร์เห็นไหมอ่างน้ำมันเกียร์ไม่มีริ้วรอยเห็นไหมดูสภาพดิ เดิมๆสวยๆท่อไอเสียไม่มีสนิมนะคะไม่เป็นสนิมสวยมากนะตัวนี้ ตัวนี้เห็นไหม เป็นชิ้นส่วนพลาสติกถังน้ำมันนะคะ เห็นปะบาร์โค้ดเห็นไหม TOYOTA นะคะ สวยๆเดิมๆ รับประกันการันตีไม่มีการตัดต่อกอไมล์โครงสร้างสวยเดิม สปริงคู่หลัง เห็นไหมโช้คสปริงคู่หลังไม่มีรอยรั่วรอยเยิ้มรอยซึมเห็นปะทุกอย่างนะคะอยู่เรียกได้ว่าครบๆเห็นไหมบาร์โค้ดพวกนี้นะคะ มันเป็นการบ่งบอกว่าตัวรถอะมันเดิม ก็คือการมีสติกเกอร์บาร์โค้ดพวกนี้ ตัวนี้นะคะจะเป็น ดูปลายท่อ 2.4 ขับ 4 จะมีปลายท่อให้ เห็นไหมตัวปลายท่อนะคะ สวยเดิมนะคะ ช่วงล่าง ตัวยางอะไหล่นะคะ ก็เป็นล้อแม็กขอบ 20ยางปี 2023 เห็นไหม เห็นปะเรียกได้ว่าลูกค้าจะได้ล้อแม็กทั้งหมด 5 ล้อนะคะสำหรับ Legender คันนี้นะคะ ช่วงล่างพาดูนะคะ บอกได้เลยว่าสวยเดิมมากและไม่มีใครนะคะกล้าพาดูขนาดนี้นะคะ แต่นัดอยากให้คุณผู้ชมดูสภาพของมันจริงๆ เพราะเราอะทำความสะอาดอย่างสะอาดจริงๆ นอกจากช่วงล่างที่เราทำความสะอาดแล้ว ความเดิมของมันนะคะ มันก็จะทำให้ตัวรถนะคะ สวยมากจริงๆ เรียกได้ว่าสภาพน้องๆป้ายแดงเลยค่ะ สำหรับ TOYOTA FORTUNER LEGENDER 2.4 ขับเคลื่อน 4 ล้อปี 2022 คันนี้นะคะ ราคาออกห้างป้ายแดงค่ะ อยู่ที่ 1,708,000 บาทค่ะ วันนี้อายุรถนะคะ 1 ปีเศษๆประหยัดไปแล้วถึง 400,000 บาทค่ะ นัดขอขายเพียง 1,319,000 บาทค่ะ เครดิตดีฟรีดาวน์จัดได้เต็มค่ะสำหรับลูกค้าซื้อสดไม่มีบวกแวตเพิ่มค่ะ และไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่สไลด์ส่งฟรีถึงหน้าบ้านค่ะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ รีบโทรเลยที่เบอร์ 094-426-4444 ค่ะ และคันถัดไปนะจะนำรถอะไรมารีวิว ฝากคุณผู้ชมกดติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ